สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ FC พ่อเอกแม่หน่อย FC ช่องสบายสบาย Channel ครับ นี่ก็บรรยากาศครับยามค่ำยามมื้อคืนมื้อแลงครับ มาเหมือนเดิมเฮ็ดงานครับมื้อนี้ <coughs> มาทำบัตร ส่งบัตรครับ เฮ็ดบัตร รอบที่สองครับ มื้อนี้ก็หลายอีกคือเก่า พู้น เบิ่งพ่อนนท์ครับ เบิ่งพ่อเอกเฮ็ดกับข้าว เบิ่งพ่อเอกเฮ็ดกับข้าวนำ โอ้ โฆษณาเนาะ โฆษณาก็มาถึกใจพอดีเลย ติดลิขสิทธิ์บ่เนี่ย <laughs> ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะ ครับ นะครับ พี่น้อง FC ครับ บัตรยังสามารถสั่งได้อยู่ด้วยครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ อินบ็อกซ์ข้อความถามได้เลยครับ เดี๋ยวพ่อเอกเพิ่นทยอยตอบครับ สั่งได้เลยครับ มีสามแบบ สามแบบ สามสไตล์ อันนี้แบบที่หนึ่งครับ อันนี้แบบที่สอง อันนี้แบบที่สามครับ นี่ มีสติกเกอร์
แบบที่หนึ่งมาแบบที่หนึ่งมาดู
ฮะ นี่บัตรสามแบบครับ สามารถสั่งได้เลยครับ สั่งห้าใบก็ได้สติกเกอร์ห้าดวงครับ สั่งหนึ่งใบได้สติกเกอร์หนึ่งดวงครับ บัตรราคา 120 บาทครับ โอ้ มึงไปเฮ็ดกับข้าวไปนำ ถ่ายเฮ็ดกับข้าวเราคือซิวแท้
นี่ล่ะ แก๊สปิกนิกน้อยๆ ครับพี่น้อง หาไปเฮ็ดกิน
หาซื้อไว้บ่เฮา จักอันหนึ่ง ติดรถไว้เพื่อไปทะเล
คิดเห็นนั่น เห็นคลิปอันนั้นเนาะ ตอนคลิปกระทะห้างดังๆ เนาะ ก็อยากเห็นคลิปคนเบิ่งหลายอยู่ดิ โยนมาเลยเบิ่งมา
ตอนนี้ก็มีรายชื่อครับ มื้อนี้ก็น่าสิดึกอีกครับ รายชื่อหลายครับ ทยอยสั่งมาเรื่อยๆ ครับ หมอลำปะทะหนัง ครั้งแรกที่บ้านหนองคู
เปิดเนี่ย เออเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ น่ากินแฮะ พ่อเอกเฮ็ดกุ้งปลาหมึก ป๊าด เราเก่งเนาะ
ยำน้ำข้นทะเล
พ่อเอกแม่ เราเฮ็ดกับข้าวไปได้กินแฮงเว้ย เฮ็ดแล้วอยากไปซื้อกุ้งมาเต้นมาก้อยกินบ่
มาแล้ว
บัตรครับ สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆครับ สติกเกอร์ก็มีหลายแบบครับ ที่จะส่ง ยังสามารถสั่งได้อยู่ครับ มาเรื่อยๆนะครับ อินบ็อกซ์ข้อความเพจมาได้เลยครับ ร่วมเฮ็ดบุญได้ เฮ็ดบุญก็ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีของอุ๋งอิ๋งเพชร ของอุ๋งอิ๋งครับ รัตนาภรณ์ หอมหวนครับ
เดี๋ยวบัดนี้
ฝากแม่พ่อแม่ FC ครับ บัตรหน้างานครับ ราคา 120 บาทเหมือนเดิม ถ้าจะสั่งออนไลน์ร่วมเฮ็ดบุญนำกันครับ สามารถสั่งได้เลยครับ ที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ มีสามแบบสามสไตล์ครับ สามารถสั่งได้เลยครับ ก็ติดต่อได้ที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ